สวัสดีค่ะ ทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai นะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์รักษ์นิดนึง กดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ไปอ่านคำทำนายดวงชะตาราศีของคุณในปี 2567 กับอาจารย์คฑาชินบัญชร นอกจากนี้นะคะ MThai ก็ยังมอบสิทธิพิเศษให้กับคุณถึง 3 ต่อในราคาเพียง 129 บาทเท่านั้นเอง ต่อที่ 1 รับไปเลยค่ะ วอลเปเปอร์เสริมดวงประจำราศีพร้อมกับฤกษ์การเปลี่ยนวอลเปเปอร์ของคุณ แล้วต่อที่ 2 นะคะ มารับคำทำนายสรุปภาพรวมดวงชะตาประจำราศีของคุณ ส่วนต่อที่ 3 ค่ะ MThai ก็จะนำรายชื่อของท่านนะคะ เข้าไปร่วมกับกิจกรรม MThai พามู เพื่อเสริมความรุ่งเรืองนะคะ ให้กับคุณตลอดทั้งปี ท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์คำบรรยายนะคะ ใต้คลิปที่อาจารย์ลักษณ์เนี่ยได้แปะไว้ให้ หรือถ้าเกิดใครดาวน์โหลดไม่ได้นะคะ มาทักกันค่ะที่ Facebook MThai ได้เลย มาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอังคาร ดวงวันนี้นะคะค่อนข้างปลอดโปร่งนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานก็ดี หรืออาจจะการเข้าไปสัมพันธ์กับผู้คนก็ได้ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ เป็นเรื่องของการเงินที่มีโอกาสจะหมดไปกับของสวยงาม คนโสดดวงดีเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันศุกร์แล้วก็วันจันทร์เนี่ย วันนี้มีข่าวดีเรื่องเงินค่ะ ด้านการงานก็ยังมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีระมัดระวังเรื่องของเอกสารนะคะ อาจจะมีการผิดพลาดได้นะคะ เป็นวันที่คุณมีโชคลาภแต่สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังให้มากคือ การผิดใจกับคนรักหรือเพื่อนสนิทนะคะ ตรงนี้นะคะ แนะเลยค่ะ ใจเย็นๆ ค่อยๆพูดจากันนะคะ อย่าเอาชนะกันสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่จะเสริมดวงการงานนะคะ ก็จะมีพระพิฆเนศค่ะ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็หลวงปู่ทวด แต่ถ้าเกิดเราต้องการเสริมดวงในเรื่องของการเงินกับโชคลาภนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อโตค่ะ พระนางเรือร่มนะคะ ไอ้ไข่หรือน้องกุมารทอง แล้วเครื่องประดับเสริมดวงนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเครื่องประดับสีทองหรือหยก อย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ติดตัวไว้นะ จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดโชคลาภให้กับคุณ แล้วคนที่เกิดในวันนี้นะคะ หรือเกิดในเดือนพฤศจิกาของสัปดาห์นี้นะคะ เวลาเราจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับน้ำดื่มค่ะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้ชีวิตเรามีความร่มเย็นนะ มีความราบรื่น เรื่องของอาหารจะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระต้องมีกุ้งอยู่ในอาหารนะคะ ตรงนี้จะเป็นเคล็ดนะ จะทำอะไรเราจะประสบความสำเร็จอย่างก้าวกระโดดได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว เมื่อวานนี้นะคะ ตัวเลขที่วางไว้ก็เข้ามาในรอบเดียวคือรอบ 18.30 น.เลขที่ออกคือ 859 แล้วก็ 85 รอบนี้ค่ะเข้ามาในชุดวินนะคะ 2 ตัวบนนะคะ ก็คือเลข 9 ส่วนการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ ในรอบ 17.30 น. ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 2 เลข 1 เลข 7 เลข 4 เน้นไว้ที่เลข 8 กับเลข 2 สำหรับชุดจับคู่ 81 83 85 86 89 12 32 52 62 92 แล้วในรอบ 18.30 น.นะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 5 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เลข 2 เน้นไปที่เลข 5 กับเลข 7 ค่ะสำหรับชุดจับคู่ 50 51 53 56 54 07 17 37 67 47แล้วมาถึงรอบ 19.30 น.นะคะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 7 เลข 1 เลข 8 เลข 4 เลข 9 เน้นไปที่เลข 7 กับเลข 1 ค่ะ ชุดจับคู่ 70 72 73 75 76 01 21 31 51 61 อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันพฤหัสบดีเลยนะคะ ทุกท่านคะหมั่นทำบุญหมั่นทำทานนะคะ โชคลาภจะได้วิ่งเข้ามาหาเรา พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจที่กดไลค์กดแชร์กับอาจารย์รักษ์นะคะ วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านรับทรัพย์รับโชค ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ